เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบหกนาฬิกาสามนาทีณัฐชาโฆษกพรรคก้าวไกลถามรัฐบาลกำลังใช้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อกลั่นแกล้งผู้ชุมนุมเพื่อเบี่ยงประเด็นต่างๆของรัฐบาลหรือไม่ สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีบขส.คาดผู้โดยสารเดินทางช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลงจากปีก่อนร้อยละสามสิบจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ขณะวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมออกจากกทมวันละ หนึ่งแสน คน สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดงานมหกรรมการเงินส่งท้ายปีครั้งที่สี่กระตุ้นเศรษฐกิจส่งท้ายปีพร้อมเพิ่มมาตรการสุดเข้มข้นกาดไม่ตก สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีตำรวจจ่อออกหมายเรียกครั้งที่สองคนขับฟอร์จูเนอร์ชนตุ๊กตุ๊กทำผู้โดยสารหญิงวัย เจ็ดสิบสอง ปีบาดเจ็บบนถนนราชดำเนินล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโค้งสุดท้ายเลือกตั้งอบจ.ขอนแก่นคึกคักผู้สมัครลงพื้นที่หาเสียงทุกวันพร้อมกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อให้ได้รับชัยชนะ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup